น้องเฮงก็อยู่เลนนี้ไว้นะครับ แต่เราจะเลี้ยวขวานะครับ น้องเฮงสังเกตที่พื้นถนนนะ เห็นลูกศรไหม ไปซ้ายก็ได้ ไปขวาก็ได้ ถูกต้องครับ โอเค เวลาเราจะหยุดรถนะครับ ให้สายตาเรานะ เห็นล้อหลังรถคันหน้า เต็มๆเลย ขึ้นอีกนิดนึงได้ครับ ยังขึ้นอีกได้ โอเคหยุด โอเคทำไมเราหยุดรถสายตาของเราต้องเห็นล้อหลังของรถคันหน้าเต็มๆหนึ่งไม่ชนท้ายเขาแน่นอนถูกไหม สองก็คือถ้ารถเขาเข้าเกียร์ว่างโอเคเกียร์แล้วเราต้องเปิดไฟเลี้ยวขวาตอนนี้ใช่ครับ ตอนนี้เรามาด้วยเกียร์อะไรอยู่ เกียร์2นะครับ ใช้ออกตัวที่เกียร์2ปล่อยคลัตช์เร็วเกินไปเหยียบไม่เป็นไรครับเหยียบคลัตช์สตาร์ทรถใหม่ โอเค ไปเลยครับ ปล่อยคลัตช์แล้วค้างปล่อยแล้วค้างค้างสิน้องเฮงใจเย็นๆเอาใหม่ พอปล่อยคลัตช์แล้วค้างปล่อยแล้วค้างค้างค้างอีกค้างไว้ถูกต้องปล่อยคลัตช์ที่เหลือ ไม่เป็นไรครับปล่อยคลัตช์ที่เหลือโอเค เดี๋ยวข้างหน้าเราจะเลี้ยวขวานะ ตอนนี้เราเปิดไฟเลี้ยวขวาแล้วใช่ไหมครับ น้องเฮงเลี้ยวขวานะครับ ให้อยู่เลนที่2เนาะ พอเลนซ้ายสุดเป็นเลนจากด้านนู้นเขาปล่อยซ้ายตรงมาตลอดนะครับ มองหน้ารถครับ เลี้ยวขวาอยู่เลนปล่อยคลัตช์ต่อเนื่องมา ดีครับ ให้อยู่เลนที่2ไว้ก่อน ดีครับ ปล่อยคลัตช์ออกเลยครับ ปล่อยคลัตช์ออก แล้วก็เร่งคันเร่งส่งนิดนึง ส่งคันเร่งนิดนึง แล้วก็เปิดไฟเลี้ยวซ้ายตีขึ้น โอเค แล้วก็มองกระจกซ้ายนะครับ มีรถเก๋งคันสีดำนะ โอเค วางยาง วางแล้วเข้าซ้ายเลยนะครับน้องเฮงเข้าซ้ายเลยครับ สายตามองข้างหน้า โอเค เร่งต่อได้เลยครับไฟเลี้ยวปิดไปก่อน เพราะถ้าเราเปิดไฟเลี้ยวซ้ายอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวเขานึกว่าเราจะเลี้ยวเข้าไปที่ปั๊มเนาะ ตอนนี้น้องเฮงมาด้วยเกียร์อะไรอยู่ครับ เกียร์2ถูกต้องนะครับ เราจะ ใช้เกียร์2นี่นะ เลี้ยวซ้ายข้างหน้าตามรถข้างหน้าเลยนะครับ เข้าไปซอยศรีนครินทร์42นะครับ เปิดไฟเลี้ยวซ้ายครับน้องเฮง เปิดแล้วนะ แล้วก็มองกระจกซ้ายนะครับ เหยียบคลัตช์ลงไปให้สุด การเหยียบคลัตช์เป็นการตัดกำลังของรถให้ช้าลงนะ ถ้าเหยียบคลัตช์ยังเร็วอยู่เหยียบเบรกได้เอามองหน้ารถนิดนึง ให้น้องรถแหลมออกไปโอเคหมุนเลย หมุนครับหมุนเยอะๆ ลองมอเตอร์ไซค์แทรกขึ้นมาด้วย หมุนเยอะๆครับ หมุนเยอะๆขึ้นครับ โอเคปล่อยคลัตช์ที่เหลือได้ครับ พอรถตรงเห็นว่าข้างหน้าปลอดภัยแล้ว จะกดคันเร่งนิดนึงก็ได้ โอเคครับ ใช้เกียร์2ไปเรื่อยๆเลยนะ